โอ้ย มีแนวโน้มที่จะดีครับ มีแนวโน้มเลยแหละ หารังแล้วครับ หารังแล้ว มาเลย์ 75 เด้อครับเด้อ ตัวผู้ผมเป็นนกต่อครับ เคยออกคลิปอะ เพชรพญาเยินนะครับ ผมเอามาแล้วบาดนี้ มักกันเสยครับ มาวางแขวนกรงข้างกัน มักกันเสย เลยจับเข้าคู่ได้เสยครับ ฟลุกบ่ อุ้ย หาฮังเลยบาดนี้ ว้าย อาทิตย์เดียวครับขึ้นกรง ชอบกันเสยเลยอะ อุ้ย หาฮังแล้วครับ หาฮังแล้ว ตะกร้า ตะกร้าชมพู ตะกร้าชมพูคือรังของเขา ตัวเมียคือมาเลย์นะครับเด้อ มาเลย์ 75 กำไลทองอยู่ขาครับ ครั้งแรกครับ ไม่ลองไม่รู้ สิ่งไม่เคยทำก็ต้องทำ ก็เลยก็ต้องหยุดพญาเยิดไว้ครับ ทำหน้าที่พ่อพันธุ์ครับ ปาทิโท เสียงใหญ่เจอเสียงใหญ่ สิอยู่สภาพใดครับพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อไปครับ อุ้ย ทำรังแล้วอะ หารังแล้ว หารังแล้วครับ โอ้ย อ้าว ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ อีกคลิปหน้าๆ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม